ดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝ้ายมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะ เริ่มกันที่ทศกัณฐ์เลยนะคะกัดสีสวยๆเอาไป เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะลูกไม้ใบยาวนะคะ มีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ด่างเนาะไป แปดสิบ นะคะ แล้วก็เทพพสุธาตัวนี้ฝ้ายให้ไปที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิม ใครสนใจโทรมาได้แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ กิตติมาศเจนจิลานะคะ ตัวนี้นะลูกค้า เก้าสิบเก้า บาทนะสำหรับค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทเหมาๆซื้อครบ ห้าร้อย ส่งให้ฟรีนะคะ ปราสาททองป้าย เก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้เท้าจตุรพักษ์นะคะ งานกอเนาะตัวนี้จะเป็นหน้าแดงค่ะ เก้าสิบเก้า บาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ มีหน่อแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะเนาะเขาจะเป็นทศกัณฐ์ที่มีความด่างนะคะ ใครสนใจเก็บได้เลยนะคะ มาตัวนี้ค่ะมณีสาดแสงสวยๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีความสาดแสงเป็นสีชมพูเบาๆแบบนี้เลย แล้วก็เหนือดวงนะคะ เหนือดวงต้นใหญ่ๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมณีล้อมเพชรหน้าปกติลูกค้าเอาไปที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไม้ทั้งหมดอยู่ในกระถางห้านะคะ แล้วก็นาราทัศน์มีหน่อแบบนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่ค่ะ กัดสีแบบชมพูแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เทวาอภิรักษ์นะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ สีน้องเริ่มเข้มมาแล้วนะคะ แล้วก็เกอาขออภัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไผ่ปิ่นมงคลนะคะ มีหน่อแล้วด้วย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัดมาที่ตัวนี้ค่ะ ไผ่ขวัญสิริค่ะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ หน้าชมพูเลยนะ แล้วก็เกสรภูมิลิน เก้าสิบเก้า บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้จะเป็นเขียวเหลืองเนาะ แล้วก็เม็ดขาวนะคะ สวยๆทุกต้นเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นเพชรบ้านปทุมเนาะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ป้ายเขียวอ่อนชมพูสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ Sunset Sky นะคะ มีสองกระถาง ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จะย่อมกว่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไอ้ไฟลืมชื่อลูกค้ามีสองต้นเลยเอาไปร้อยถ้วนนะคะ เนาะ อันนี้ค่ะ Sunset Sky จะใหญ่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ต้นจะใหญ่กว่านะ ใครสนใจคือสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นอาสีเลิกงามนะคะ เก้าสิบเก้า บาทตัวนี้ กัดสีแล้วเริ่มกัดสีแล้วตัวนี้ค่ะนางรักสดเทวีมีหน่อหนึ่งหน่อนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมเนาะตัวนี้ก็ เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเลือกงามนะคะ เก้าสิบเก้า บาทเนาะกัดสีมาแล้วเปิดด่างมาแล้วก็จะมีประมาณนี้ใครสนใจก็โทรมาหาไฟได้ที่เบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะเนาะซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรีนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ